โดยส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาเสียสละหนึ่งเวลาในการไปเรียน
ครับ
สมองเขาเสียสละถึงเรื่องของสิทธิของเขาเพราะว่าสมมุติว่าถ้าไปรักษาคนคนหนึ่งซึ่งอาการร่อแร่ร่อแร่จะ
ครับ
ตายอยู่ 50-50 เนี่ยเผอิญตายขึ้นมาเขาก็เสี่ยงเองเหมือนกันอยู่แล้วในตัวของแพทย์เนี่ยแล้วต้องมารับผิดชอบไม่สงสารเขาเหรอคะ
ครับ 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 โอเค คือเค คือวันที่ผมเองผมคิดมาตลอดนะ วันที่ผมจบมหาลัย วันที่ผมรับปริญญาเนี่ย เราปฏิญาณว่าจะรักษาเกียรติของปริญญาบัตรเนี่ยตราบเท่าชีวิตของเรา
ค่ะ
ฉะนั้นตัวปริญญาบัตรเนี่ยมันรับรองวิทยาฐานะของเรา
ค่ะ
ฉะนั้น คุณจะอ้างว่าเฮ้ยผมสู้อุตส่าห์เสียสละมาเรียนไม่ได้
อืม
บางทีคุณไม่มีทางเลือกด้วย <laughs> คุณถึงต้องมาเรียน
อืม
พอถึงมาเรียนปุ๊บเนี่ยพอบอกว่าต้องรักษาเกียรติแห่งปริญญาบัตรตราบเท่าชีวิตเนี่ยทุกคนพอเราโททวนทุกครั้งนะทวนเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ค่ะ อืม
ภารกิจของเราในการอยู่ในสังคมเนี้ย เราต้องชดใช้ภาษีอากรของประชาชน ที่เขาเสียภาษีมาตั้งมหาลัยให้เราเรียน
อ่ะ ก็เป็นเรื่องสามัญสำนึกเรื่องจริยธรรม
เราต้องชดใช้สังคมที่เราอยู่ผมสอนลูกศิษย์ทุกคนว่า
ค่ะ
คุณต้องคำนึงถึงภาษีที่ประชาบ้านเขาเสียให้คุณมาเรียน
อืมอืม
ถ้าคุณไม่ไปแย่งเขาเรียน
ค่ะ
ลูกตาสีตาสาเนี่ยเขาอาจจะได้มาเรียนแล้วเขาอาจจะเป็นผู้รักษาเป็นประธานศาลฎีกา
อืมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นแพทย์
<chuckles>
ผู้ยิ่งใหญ่เลย
อาใช่
ใช่ไหมนั่นแหละคือไปตัดสิทธิ์ของเขา
ค่ะ
แต่วันนี้คุณแย่งสิทธิ์ของเขาไปแล้วคุณต้องทำหน้าที่ของคุณเหมือนกันวันนี้คุณบอกคุณเป็นแพทย์แล้วคุณบอกไม่เสียสละคุณเป็นแพทย์คุณไปดูเคยอ่านจรรยาบรรณแพทย์ไหม
อืม ค่ะ
ว่าคุณต้องทำอะไรคุณต้องรักษาโดยต้องไปถามว่าเขามีตังค์ไหม
มีตังค์ไหม
มีอย่างเดียวคือ
บัตรเครดิตพกมาเปล่า
ทำให้ความทุกข์ทรมานเขาหมดไปทำให้เขาพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่นั่นคือจรรยาบรรณที่ถูกสอน
อืม
ใช่ไหมอย่างของผมนักกฎหมาย
อาค่ะ
เราบอกว่านักกฎหมายต้องประสาทความยุติธรรมแม้นฟ้าจะถล่มดินจะทลายคุณต้องไม่หวั่นไหวในการประสาทความยุติธรรมถ้าคุณไม่สามารถจะทำคุณก็ไม่ใช่นักกฎหมายที่ดี
ค่ะ
คุณไม่ใช่หมอที่ดี
ค่ะกลับไปที่รัฐธรรมนูญค่ะอาจารย์
ครับ
กำลังพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนนะส่วนหนึ่งนะทีนี้มีส่วนร่วมแล้วเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบด้วยอย่างกรณีเรื่องแพทย์เนี่ยเรามองไปเรื่องของแพทย์เรื่องของทนายเรื่องของคนทุกกลุ่มวิชาชีพที่ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ครับ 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 ครับ
รัฐธรรมนูญจะกำหนดในเรื่องของส่วนเกี่ยวข้องระหว่างการมีส่วนร่วมกับความรับผิดชอบยังไง
คืออย่างนี้ครับคือการมีส่วนร่วมเนี่ยมันจะมีหลายระดับ
ค่ะ
ในระดับชาวบ้านเขาอาจจะมาบอกว่าเขามีทุกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาอาจจะส่งมายังไงก็ได้ในวิถีทางหมดอาจจะส่งผ่านตัวแทนของเขาที่เป็น NGO หรือเป็นองค์กรต่างๆที่ไม่ค้ากำไรนะ
อืม ค่ะ
เช่นมูลนิธิสหกรณ์อะไรชมรมอะไรพวกนี้
ที่ไม่ค้ากำไรจริงๆ
ไม่หากำไรกลุ่มนี้เขาก็จะมาและกลุ่มนี้ถ้าเป็นองค์กรที่มีการจดทะเบียนและมีการรับรองแล้วเนี่ยองค์กรนี้จะทำการขับเคลื่อนโดยแม้กระทั่งการฟ้องคดีการดำเนินคดีการไปเรียกร้องสิทธิทั้งหลายการต่อรองกับแพทย์ในกรณีที่เหยื่อถูกทำร้ายหรือถูกรักษาโดยไม่อยู่ในมาตรฐานเนี่ยคนกลุ่มนี้เขาจะออกมาต่อสู้แทน และขณะเดียวกันเราก็ต้องรับรองตัวนี้มีขั้นตอนทั้งหมดไม่ใช่บอกว่าทุกคนมาชูป้ายอย่างเดียว
อืมค่ะ
ชูกำปั้นอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะ
ใช่เอะอะก็เรียกร้องเอะอะก็ฟ้อง
ครับ การมีส่วนร่วมเนี่ยสมมติว่าถามว่าถ้ารัฐบาลยอมรับเนี่ยนะฮะ เราเดินขบวนมาตอนเช้า6 โมงเช้า6 โมงเย็นเราก็กลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้เดินใหม่
ค่ะ
แต่รัฐบาลต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเขาใช้สิทธิ์ของเขาแล้วคุณต้องเริ่มทบทวนแล้วไม่ใช่บอกมึงอยากจะเดินก็เดินไป
เออ
อ่ะคุณว่าผมรักษาแพงคุณก็อย่ามารักษาผม
อืมไม่ใช่
พูดได้ครับ
ค่ะ
ออกมาพูดข้างนอกพูดกลางถนนนี่ครับผมไม่แน่จริงก็ออกมาพูดกลางถนน
<chuckles> ลองดู
ใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
เขาชีวิตมันมีอย่างเดียวฮะไม่อยู่ก็ตายคนจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะอืมๆค่ะ
เขามีทางเลือกสองอันไม่อยู่ก็ตายอยู่ไปโดยทุกข์ทรมานก็คุณก็ควรจะตาย
ค่ะ <chuckles> เพราะฉะนั้นวันนี้กฎหมายรวมไปถึงผู้มีอำนาจของรัฐต้องมาดำเนินการ
คื อกฎหมายเนี่ยมันใช้สำหรับคนที่ยอมรับกฎเกณฑ์
ใช่
แต่ถ้าคนไม่ยอมรับต่อกฎเกณฑ์ใช่ไหมคุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์คุณไม่ต้องมาเข้า
เนี่
คุณท้าทายนี่
ยๆค่ะ
ถ้าท้าทายก็โอเคไม่เป็นไรไงผมบอกว่าคนจนเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกหรอก
ค่ะอืม
อย่างมากก็แค่ตายแล้วถึงวันนั้นใครเจ็บประกัน
อืม ค่ะ
ผมจึงบอกให้อย่านะบางทีบางพูด
คำพูดบางคำพูด
เป็นประเด็นสาธารณะเนี่ย
อืม
คุณพูดไม่ได้หรอก
กลับไประลึกดูดีๆนะคะอะไรควรทำ
ครับผมก็เตือนไปกันแล้วกัน
ค่ะอาจารย์
ท่านอาจจะฉลาดกว่าผมเพราะท่านเรียนแพทย์
ใช่ๆฉลาดค่ะอาจารย์
นะฮะ
<chuckles> ฉลาดนะคะอาจารย์
ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์คะก่อนที่จะไปสรุปเรื่องดวงดาวนะคะ
ครับ
คือเราพูดถึงเรื่องคนแล้วแหละอดไม่ได้ที่จะพูดเรื่องของโรฮิงญาค่ะอาจารย์ค้ามนุษย์เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องราวมานานมากพอสมควรแล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาชัดเจนมากขึ้นอาจารย์มองยังไงคะ
ครับ คืออย่างนี้ถ้าเรื่องโรฮิงญาเนี่ยผมก็อยู่กับเขามาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่พ.ศ.
อืมใช่ค่ะ
40 กว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยสมเด็จพระนเรศวรซึ่งถูกเป็นตัวประกันอยู่ที่พม่าเนี่ย
ค่ะ
โรฮิงญาก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
โรฮิงญาก็คือชาวยักษ์ไข่
อืมค่ะ
และ ชนชาตินี้นะครับเป็นชนชาติที่ ทุกประเทศเขาก็ไม่อยากจะรับ
เพราะอะไรคะ
พวกนี้เขาจะเป็นพวกที่ เหมือนพวกยิปซีอะฮะ
ย้ายไปย้ายมา
ย้ายไปย้ายมาแล้วก็ต้องไม่มีถิ่นฐานตัวเองฉะนั้น
แน่นอนค่ะ
เขามีโอกาสทำอะไรเขาก็ทำพม่าเองเขาก็ไม่อยากจะได้
อืม อืม ค่ะสมมุติทำอะไรผิดก็ไม่สามารถจะไปตามตัวได้
ทางศรีลังกาเองทางด้านทางอัฟกานิสถานเองเขาก็ไม่อยากได้ทั้งที่เป็นอิสลามเหมือนกัน
ค่ะ
พวกนี้ก็ต้องเล่ร่อนไป
ค่ะ
ในรัฐยะไข่เองในรัฐของโรฮิงญาเอง ในพม่าเนี่ยฮะ
ค่ะ
คุณปลูกมะพร้าวคุณต้องขออนุญาตเลย เขาไม่ไว้ใจไง
ค่ะ <chuckles>
ถ้าถามว่าถ้าคนไทยถ้าบอกว่าเฮ้ย ไอ้พวกยักษ์ไข่กับฐานะยักษ์ไข่กับชาวชนชาติพม่าชาติมอญเนี่ย เขาเข้าใจยังไง
อืม
คนไทยเนี่ยเข้าใจ ประเทศเขมรโบราณเนี่ยแหละ
ค่ะ
อย่างไรเนี่ย คนพม่าก็เข้าใจอย่างนั้น
อื
เราสังเกตดูว่าสมัยก่อนเวลาเรามีศึกสงครามเรามีปัญหาเนี่ย
ม อืม
เขมรก็จะตลบหลัง
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมสมเด็จ
ใช่
พระนเรศวรถึงต้องไปจับ
ใช่
พญาละแวกมาตัดศีรษะเอาเลือดล้างพระบาทเนี่ย
อืม ค่ะ
เหมือนกันเนี่ยฮะโดยประวัติศาสตร์ของคนนี้เป็นอย่างนี้
อื
พอเราเข้ามาเขาเล่ร่อนมาเสร็จแล้วเขาก็ทำทุกอาชีพ
ม ค่ะ
ทำทุกอาชีพแล้วเขาก็จะเอาตัวรอดของเขาทั้งหมด
ค่ะ
เขารู้เนี่ยว่ามาประเทศไทยเนี่ยส่วนมากแล้วมาประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยจะไม่ล่มเรือ
อืม
ก็โอเคก็ขึ้นฝั่งในทุกที
เราไม่โหดร้ายแบบนั้น
และเสร็จแล้วเราก็ให้ที่พักพิง
ค่ะ
พอให้ที่พักพิงก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งว่ากูขาดแรงงานไว้
อา พาเขาไปใช้แรงงาน
ไม่ฮะทีแรกก็มันพาไม่ได้ไงเพราะว่าคนที่เข้าเมืองโดยไม่ชอบ
ค่ะ อาแล้วทำยังไง
ก็ชวนเขาไปทำงาน <laughs> ชวนไปทำงาน
อ้าว ค่ะ
ให้ค่าแรงมั่งไม่ให้ค่าแรงมั่ง
อาๆๆ อืม
เพราะเขาเป็นคนพลัดถิ่น
ค่ะเรียกร้องอะไรไม่ได้
เสร็จหนักๆเข้าเวลามันมาเยอะๆมันก็มาตั้งหมู่บ้านอยู่
ค่ะ
ก็มีโรคมั่งมีอะไรติดตัวมามันก็ตายตายก็ฝังไป
อืม ค่ะ
ไอ้ชุดที่ถูกต้อนไปใช้แรงงาน
อืม
บางทีมันก็ดื้อ
อยู่ก็อยู่เออ
มันก็สู้มันก็ตายไป
ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุมั่งจงใจมันก็ว่ากันไปทั้งหมดไอ้กระบวนการนี้มันอยู่อย่างนี้
อืมๆๆค่ะ หาศพเจอบ้างไม่เจอบ้าง
แต่ถามว่าไอ้กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
เกิดได้โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐมีส่วนรู้เห็น
อืม
ผมเคยขึ้นไปสอบสมัยสว43ขึ้นไปกับอาจารย์ไกรศักดิ์
ค่ะ
แล้วไปดูเนี่ยที่มีการปีศพที่ฝังตั้งแต่ปีพ.ศ. 40 กว่านะ มันเป็นเรื่องที่เก่ามากแล้วนะ
อืม
แล้วถามว่าแล้วไงถ้าวันนี้จะเอาผมก็เห็นด้วยนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังต้องเอาให้หมด
ค่ะ ต้องโดนทั้งหมด
เอาโดนหมดเลย
ค่ะ
ใครที่รู้เห็นเป็นใจทั้งหมดต้องโดนหมด
ค่ะ
พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกนั้นเพียงแต่โอ้ยเขาจัดที่ให้ตนเอง
ค่ะค่ะ
เขาจัดที่พักพิงเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไอ้ยังมากก็ติดคุก4 ปี
อาไม
ใช่ไหมให้ที่พักพิง
่เยอะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนที่ค้ามนุษย์ผมว่าไม่ใช่คนกลุ่มนี้
อืมอะก็แตะๆเอาไว้ที่ตรงนี้นะคะเพราะว่ายังไงก็ต้องติดตามตอนต่อไปอยู่ดีนะคะ
แต่เอานะ ฮะต้องตามต่อครับ
ทีนี้มาไม่แตะแล้วค่ะอาจารย์มาพูดเรื่องดวงดาวเลยดีกว่าประเด็นตอนนี้มีการเมืองมีสึนามินะเป็นกระแสที่คนค่อนข้างกลัวมากแล้วก็ตอนนี้คนใต้ก็น่าสงสารเพราะว่าคนกลัวการไปเที่ยวที่ภาคใต้
ครับ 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 ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่แคล้วเรื่องของปากท้องเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ถ้าเราดูดวงดาววันนี้นะครับสิ่งที่เราว่ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยผมขอว่าผมยังเชื่อนะครับ เชื่อว่าโอกาสที่จะเกิดภัยพิบัติทางน้ำยังมีอยู่
ค่ะ
เนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยมันหม่นถอยหลัง มันหม่นถอยหลังเนี่ยมาที่ราศีเมษที่ธาตุไฟ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะจากน้ำมาไฟเนี่ย พอมาไฟเนี่ย โอกาสปะทุของสิ่งที่เป็นไฟนะครับก็คือ ภูเขาไฟอาจจะระเบิด
ค่ะ
พอระเบิดแล้วเนี่ย การเกิดคลื่นน้ำมันจะเกิดขึ้นมา
แล้วถ้าเป็นระดับความรุนแรงคะอาจารย์จะน่ากลัวเหมือนที่หลายๆคนออกมาพูดไหม
น้ำมัน ผมคิดว่าถามว่าถ้าเราดูจากดวงดาวเราบอกได้ว่าภัยที่มันน่าจะเกิด จากไฟ
อืม
จากบ่อน้ำมันห
ค่ะ
รือภูเขาไฟระเบิด
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดคลื่น
ค่ะ
นี่คือดูจากดวงดาว
ค่ะ
แต่เรากลับมาดูว่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเมื่อจะเกิดสึนามิเนี่ยทุกครั้ง
อืม
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเมื่อคราวที่แล้วเกิดสึนามิเนี่ยปลาโลมาเนี่ยมันขึ้นมาตายประมาณ60ตัว 50-60 ตัว
ค่ะ
ที่หาด
ค่ะ
แต่เมื่อเดือนเมษาต้นเดือนเนี่ยมันขึ้นมาประมาณ100 กว่าตัว
อืม
อันนั้นนั่นคือที่มันเกิดขึ้น
สะท้อนว่าจะรุนแรงแค่ไหน
ได้เกิดขึ้นมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
คือปลายเมษาเนี่ยพรรคพวกก็โทรมา ปรึกษาว่าอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ที่เพชรบูรณ์นะฮะ ที่เพชรบูรณ์ฝนมันตกหาใหญ่เลย
ค่ะ
พอฝนหยุดเนี่ย นกป่ามันบินมามืดเลยนะ ออกจากป่ามาประเกาะตามสายไฟเต็มไปหมดเลย
อืม อืม เกิดอะไรขึ้น
เขาถามมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิคะ
คือปกติแล้วเนี่ย นกเนี่ยมันจะมีความไวต่อสัญญาณแม่เหล็ก
อืม
จำไม่ได้ว่าหลังประมาณวันที่25 26 เดือนเมษาของทุกปีเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ตรงกับเส้นสูงสูงสุดดวงอาทิตย์จะอยู่ตรงหัวเป๊ะเลย
จะร้อน
คลื่นแม่เหล็กมันจะถูกกวน
อืมอืม
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแต่ปรากฏว่าถ้ามันเกิดประมาณ25 26เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่แปลก
แต่มันมาเกิดปลายปลายเมษาต้นพฤษภา
อาอันนี้แปลก
แปลกฉะนั้นเราก็บอกว่านี่คืออาเพศอย่างหนึ่งที่เหมือนโลมาขึ้น
ทำไม อื
มานอนตายที่หาด
มแสดงให้เห็น
แสดงว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีภัยธรรมชาติที่ใหญ่ๆที่เกี่ยวกับแม่เหล็กของโลกหรือการเปลี่ยนแปลงของผิวโลก
อาแผ่นดินไหวเหมือนที่เกิดไป
นี่เราสองอัน ครับผมเราดูสองอันน้องในป่าที่เกิดบนบก
เนปาลอา ค่ะ
เกิดบนบกเนี่ยมันอยู่ในธาตุดินเวลาเราดูดวงเมืองดวงโลกเนี่ยเราต้องดูว่ามันเกิดในธาตุไหน
อืม
ที่บังเอิญมันเราดาวมฤตยูเนี่ยแต่ปัจจุบันมันอยู่ในธาตุน้ำ
ค่ะ
แล้วมันมีเสากับราหูเนี่ยมันทำมุมกับลัคนาของดวงเมืองและโลกใช่ไหมฮะพอเรามาทำมุมปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูว่ามฤตยูนี่จะส่งผลยังไง
อา
ตอนนั้น
ค่ะ
ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟ
ค่ะ
ธาตุไฟฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันต้องเกิดที่ธาตุไฟธาตุไฟก็คือแผ่นดิน
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิด หรือบ่อน้ำมันระเบิด
ค่ะบ่อน้ำมันค่ะ
นะครับหรือแหล่งน้ำแหล่งที่เป็นแก๊สเนี่ย
อา
ระเบิด
ค่ะ
แล้วก็จะเกิดคลื่น ของน้ำครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสสูงตามหลักดวงดาว
ครับผมครับ ครับ ครับ
เรื่องของภัยพิบัติกับนักการเมือง
นักการเมือง
เพศภัยกับนักการเมือง
ก็วันนี้เกิดแล้วไงฮะ
และในอนาคตจะเป็นยังไงคะ
ก็ยังมี
เราจะได้เห็นอะไรอีก
ก็ผมคิดว่าถ้ากระบวนการเดินกันแบบนี้แล้วเราได้สวที่กล้าที่จะทำงานนะ
ค่ะ
กล้าที่จะทำหน้าที่ของตัวเองนะ นักการเมืองหลายคน จะต้องถูกลงโทษ
ค่ะวันนี้ถ้าดูดวงดาวแล้วดาวดีกับดาวร้ายใครมีกำลังมากกว่ากันคะอาจารย์
คือตอนนี้ดาวร้ายค่อนจะมีกำลังมากกว่าดาวดี
อ้าว
แต่ถามว่า มันเลวร้ายมากนั้นไหมเพราะว่าผมคิดว่า
ค่ะ
ในความเลวร้ายของปีนี้เมื่อดาวพฤหัสมันยกประมาณเดือนกรกฎาคม มันก็จะตีโกนถึงดวงเมืองดังนั้นบอกว่าคนที่มีคุณธรรมเนี่ย
ค่ะ
คนที่อยู่ในศีลเนี่ย เขาจะได้รับการรักษาจากผลของบุญที่ทำไว้ แต่คนที่ทำชั่วๆทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เริ่มสวดมนต์ได้ครับจองฮวงจุ้ยได้แล้วครับ
ช่องเมน
แน่นอนฮะตัวนี้แน่นอน
ถึงคราวแน่ๆ
ถึงแล้วฮะตอนนี้มีแน่นอนปีนี้มีเยอะฮะ
ค่ะไม่พ้น
ปีนี้บอกรับสมาชิกไปได้เลย <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะเตรียมรายชื่อ
ครับ ครับ
เขียนบนรายชื่อหนังหมาได้เลย
ทางการเมืองนี่เราก็ต้องดูนิดหนึ่งว่าการการเมืองหมายถึงนักการเมืองเนี่ยคงขยับขับเคลื่อนอะไรมากไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องกลับมาดูว่าไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากคนที่มีอาวุธเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้เราจะดูว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยดาวคู่นี้ ให้จับตาหลังวันที่10พฤษภาไปแล้ว ดาวคู่นี้จะมีปรากฏการณ์บางอย่าง
ค่ะ
ซึ่งทำให้ เกิดจาก การขับเคลื่อนทางการเมือง ถ้าดาวคู่นี้ อยู่ภายใต้อิทธิพลของการขับเคลื่อนของนักการเมืองกลุ่มดี ก็จะรอด
อืม อืม
แต่ถ้านักการถ้าคนที่ถืออาวุธไม่ว่าจะตำรวจหรือทหารเนี่ย
ค่ะ
จะมีการแตกคอกันเพราะว่า เล่นการเมืองกันเอง และถึงความรุนแรงเลยนะฮะการ
อ๋อ ค่ะ
รุนแรงถ้าการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราต้องกลับมาดูดาวมฤตยูที่มันเข้ามาทางราศีเมษเนี่ยเข้ามาหาลัคนาเนี่ย มันเข้ามาถ้ามันไม่เกิดภัยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดภัยจากอาวุธที่รุนแรง
ค่ะ
ปุ๊บเลยเกิดเลยนะฮะ
อ่ะ
บทปุ๊บเราเกิดระดับและจบเลย
อืมไว
ไวมากฮะไวมากคราวนี้
เสร็จ จบรวดเร็ว
ความขัดแย้งถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นไวและจบเร็ว
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์
ครับ
ปากท้องค่ะตอนนี้ประชาชนจะเป็นยังไงบ้าง ลูกนกลูกกาทั้งหลายแหละจะโดนพญาอินทรีขย้ำไหมคะ
คือผมดูวันนี้เองเนี่ยนะครับผมดูแล้วเนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรมาทดแทนสิ่งที่มันขาดไปเพราะวันนี้ค้าปลีกเนี่ย เขาทำ